ได้ติดตามความก้าวหน้าโครงการเพิ่มปริมาณน้ำอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบน วันนี้ที่ห้องประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดสมบูรณ์ชนเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมรับฟังสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปิงตอนบนและโครงการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราโดยการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำแม่แตงแม่งัดแม่กวง
ซึ่งความก้าวหน้าการก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำในช่วงแม่งัดแม่กวงที่เชื่อมต่อระหว่างเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราณบ้านป่าสักงามตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ความยาวทั้งหมดนะคะ 22.9 กิโลเมตรปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินงานขุดเจาะอุโมงค์ซึ่งก้าวหน้าไปกว่า59%แล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับโครงการอีก2ส่วนประกอบด้วยอุโมงค์ส่งน้ำช่วงแม่แตงแม่งัดโดยก่อสร้างอุโมงค์ส่งน้ำจากลำน้ำแม่แตงมายังอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนและระบบท่อส่งน้ำแม่งัดแม่แตงซึ่งเป็นการวางท่อส่งน้ำโดยแรงโน้มถ่วงจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนมายังคลองสายใหญ่ฝั่งขวาของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงและเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์จะสามารถผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนในช่วงฤดูฝนลงสู่อ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราสามารถเพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพการจัดการน้ำในลุ่มน้ำปิงตอนบน สร้างความเสถียรภาพด้านทรัพยากรน้ำในระยะยาวได้อีกด้วย